สวัสดีครับวันนี้ครับพบกับเซลล์อเล็กนะครับที่เต็นท์ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาหนองบัวลำภูวันนี้จะมารีวิวเรื่องรถกระบะไททัน 2.5 นะครับ เครื่องยนต์ 128 แรงม้าตัวนี้ครับราคา 512,000 บาท นะครับตัวนี้สภาพสวยมากครับเป็นสีบรอนซ์ ครับรอบคันเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 16 นะครับ ตามประหยัดน้ำมันได้ 18-19 กิโลลิตร นะครับภายในสวยมากลายใหม่ปี 2019 นะครับเดี๋ยวเรามาชมตัวรถภายนอกกันก่อนนะครับ ที่เต็นท์ประเสริฐผลของเรานะครับ ทุกอาชีพ นะครับ สามารถออกรถกับเราได้หมดเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ขอแค่ลูกค้าไม่เคยผ่อน ใดๆมาเลยหรือค้ำใดๆมาเลยเนาะตรงนี้เรามาตรวจเครดิต ได้เลยที่เต็นท์ประเสริฐผลนะครับ ออกรถเพียง 1,900 บาทเท่านั้นเองครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเนาะชมด้านหน้าข้างๆกันเลยครับ ภายในนะครับมาดูชมภายใน เนาะ เป็นกระบะแคปนะครับ ภายในของเราตัวนี้นะครับก็จะมีเครื่องเล่นนะครับใส่แผ่นซีดีได้นะครับ แอร์นะครับก็จะเป็นโหมด manual นะครับมีตัวเสียบสาย USB นะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับจะมีปรับได้ควบคุมปุ่มที่พวงมาลัยครับด้านซ้ายมือนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับภายนอกและภายในของตัวรถไททันเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ กระบะแคปตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับผมฝากรถไททันตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ที่เต็นท์ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาหนองบัวลำภูออกรถเพียง 1,900 บาทเท่านั้นนะครับทุกอาชีพออกรถได้หมดเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เซลล์ตรงนี้เราพร้อมรับใช้บริการ นะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ บริการดี ครับโอเคครับ วันนี้ผมมารีวิวรถไททันเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ